สวัสดีครับ ผมมาร์ท DT Computer วันนี้ผมมีเมาส์ที่แบบว่าน่าสนใจตัวหนึ่งเลย เอามาแกะกล่องให้ดูนะครับ ก็คือ Razor Naga นั่นเองนะครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือ ปุ่มด้านข้างอย่างที่เห็นปุ่มด้านข้างนะครับ จะแบบโอ้โหมันใหญ่มากนะครับ มีปุ่มให้เยอะให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ option เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์มากนี่ให้ดูกล่องคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ยังดูรายละเอียดมาดูกล่องข้างหน้าแพ็กเกจอันนี้คือการปรับตั้งปุ่มด้านข้างครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยมันมีถึง 12 ปุ่ม ซึ่งเราเซตได้หมดนะครับ ว่าจะให้เซตยังไง อันนี้ก็คือหน้าตาเมาส์นะครับ โอเค มาเริ่มแกะกล่องกัน มีดมาหน่อยดิ หาโอเค แกะนิดนึงนะครับ เริ่มแกะออกมาแล้ว โอเค ตันตันตัน โอเคนะครับ เมื่อ แกะออกมาก็ ของให้จะมีตัวกล่องเมาส์นะครับ แล้วก็กล่องใส่คู่มือและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็ มาดูเอกสารก่อนแล้วกัน นะ ว่ามีอะไรให้มาบ้าง ให้มาเยอะมากเลย ดู โอเค อันแรกก็คือเป็นเหมือน welcome ครับ ก็คือบอกแนะนำว่ายินดีต้อนรับสู่ โลกของ Razer ซึ่ง เราตัวนี้เป็น Synapse นะครับ เป็นตัวที่เราสามารถเก็บโปรไฟล์ของเมาส์เราได้นะครับ เนี่ยมีรายละเอียดนี่เป็นคู่มือนะครับ เป็น Quick Guide ครับผม ตัวนี้ก็เป็นคู่มือตัวเต็มนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เรื่องการ setting เรื่องการตั้งโปรไฟล์หลายๆอย่าง นะครับ ตัวนี้ก็จะ เห็นว่าใน คู่มือเนี่ยมีรายการเยอะเลยไอ้ตัวนี้คือทีเด็ดของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเราใช้ เมาส์ตัวนี้เนี่ยปุ่มมันเยอะมาก เราจะใช้ยังไงให้มันถนัด เราจะงงปุ่มไหม ก็คือตัวนี้เขาจะมีเทรนเนอร์ให้นะครับ ซึ่งเป็น ตัวสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ยางนะครับ ที่เป็นพลาสติกหนาๆ ซึ่งเรามาปรับเราเอามาแปะปุ่มได้ ถ้าเราลองใช้สักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยแล้วเรายังไม่ชินเมาส์เนี่ยเอามาแปะตรงตามปุ่ม ซึ่งเขาก็จะมี guideline ให้ตามในคู่มือนะครับ ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานเนี่ยมัน คุ้นเคยมากกว่าเดิมแม่นกว่าเดิม และตามเคยครับก็จะแถมสติกเกอร์ของ Razer ให้นะครับ คราวนี้มาดูอุปกรณ์เสริม มันคืออะไร <laughs> ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ เหมือนว่าเป็นแผงประกบนะครับ แผงประกบด้านข้าง ซึ่ง ตามลักษณะของการจับเมาส์ของเรา ซึ่งการจับเมาส์แต่ละคนก็จะชอบจับแบบ ใช้อุ้งมือ หรือจับแบบ ใช้ปลายนิ้วกดนะครับ ก็จะแล้วแต่สไตล์ของเรา หรือว่าจะจับแบบ เมาส์แบบดั้งเดิมก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง ลองใช้ดูแล้วเราก็จะคล่องครับว่าเราต้องการแบบไหน นี่ก็คือแกะตัวเมาส์ออกมานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็ปุ่มด้านข้างนั่นเอง มองเห็นชัดไหม มาดูด้านหลังด้านล่างนะครับ โอเค เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปเกือบไป มาเสียบเมาส์ต่อ ลองดูนะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยไฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ ตัวไฟก็จะมีการ เป็นเหมือน กระพริบนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัวปุ่มเนี่ยก็จะมีไฟเป็นสีเขียว ดีไซน์แบบสวยนะ ผมว่าสวยงานละเอียดเลย สายก็เป็นสายถัก แล้วก็ตัวหัว USB เนี่ยก็จะเป็นหัวชุบทองเนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็ลองเอามาวางเนี่ยลองดูก็คือเราสามารถประกบเปลี่ยนตรงด้านข้างได้ ครับผมดูว่าเป็นยังไงครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ เพื่อนๆที่มาตามชมครั้งนี้นะครับ มีผิดพลาดอะไรก็แจ้งกันได้ครับ ขอบคุณครับ